สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านมาพบกับช่อง MaMaNee คชศาสตร์ค่ะ ทุกท่านคะทำไมผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือถึงมีความทุกข์ยากความลำบาก เพราะอะไรคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะเพราะนี่คือความเชื่อความศรัทธาค่ะ เพราะอะไรคนที่มีชีวิตเนี่ยคนมีกากบาทกลางฝ่ามือถึงมีความทุกข์ยากความลำบากเกิดมาก็เกิดเกิดมากับครอบครัวที่ค่อนข้างยากจนนะคะต้องต่อสู้ฝ่าฟันตั้งแต่เล็กๆบางทีพ่อแม่ก็แยกทางกัน แล้วก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอะไรที่เสียสละได้เขาก็จะเสียสละ เพื่อให้คนอื่นได้มีโอกาสแต่ตัวเองอ่ะมาต่อสู้ เป็นชีวิตอย่างนี้จริงๆค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เนี่ย เพราะโชคชะตาฟ้าลิขิตถูกกำหนดมาแบบนี้ค่ะ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะเป็นเทวดาจากสวรรค์ลงมาเกิดเพื่อมาสร้างบุญบารมีให้กับตัวเองค่ะสังเกตตัวเองนะคะว่าเวลาวันโกนวันพระหรือว่าวันอะไรที่ เกี่ยวกับวันสำคัญนะคะ ตัวเองอ่ะจะปวดหัวมากๆหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะมันมัน มันทำให้เรารู้สึกแบบไม่สบายตัวนะคะนั่นแหละค่ะ สิ่งที่บ่งบอกว่าคนมีกากบาทกลางฝ่ามือ จะมีเซนส์มีญาณมีสัมผัสพิเศษ อะไรในตัวถ้ายิ่งเปิดดวงตาที่สามได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเราจะรู้เองโดยสัจธรรมของชีวิตว่า โชคชะตาเขากำหนดมาแบบนี้ค่ะ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ไม่พ้นค่ะความทุกข์ยากความลำบากถึงแม้คุณจะเกิดมาในครอบครัวที่รวยนะคะ แต่คุณก็หาความลำบากให้กับตัวเอง คือไม่เคยหยุดพัก ไม่เคยที่จะแบบว่าให้ตัวเองสบายถึงตัวเองจะสบายแล้วแต่ตัวเองอ่ะ หาความลำบากให้กับตัวเองเองเป็นคนแบบนี้จริงๆค่ะคนมีกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่เจอแบบหนึ่งก็จะต้องเจออีกแบบหนึ่งเพื่อให้เข้าใจในสัจธรรมของชีวิต ปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามา สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะนั่นเป็นสิ่งที่บททดสอบ ในชีวิตว่าเราสามารถก้าวข้ามผ่านพ้นอุปสรรค ที่ผ่านเข้ามาได้อย่างไร โดยตัวเราเองค่ะสติปัญญาของเราเองโดยเข้าใจในสัจธรรมของชีวิตของเราเอง และสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะถูกสะสมแล้วเราจะถูกต่อสู้แล้วเราจะถูกฝ่าฟัน จนเราสามารถที่จะเข้าใจถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิตเราจะรู้เองโดยสัญชาตญาณของคนมีกากบาทกลางฝ่ามือแล้วว่า มันก็เป็นแค่นี้ มันก็มีแค่นี้ มันก็มีอยู่แค่นี้ ไม่ได้มีมากอะไรกว่านี้ กับชีวิต สุดท้ายคุณก็ไม่พ้น ที่จะต้องเข้าใจในสัจธรรมของชีวิต ต้อง นั่งสวดมนต์ ปฏิบัติธรรม ทำสมาธิ สร้างบุญบารมีให้กับตัวเองค่ะ การเกิดเทวดาแล้วตกสวรรค์เนี่ย แสดงว่าเขาบุญหมดนะคะ เทวดาไม่สามารถที่จะสร้างบุญบารมีให้กับตัวเองได้ เทวดาใช้บุญเก่าที่มีค่ะ บุญที่ตัวเองมี สุดท้ายเทวดาหมดบุญก็ตกสวรรค์ค่ะ ก็เกิดมาเป็นมนุษย์ เพื่อมาสร้างบุญบารมีให้กับตัวเองค่ะ การเป็นการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดมาเป็นคนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้วนะคะ เพราะเราสามารถที่จะสร้างบุญบารมีให้กับตัวเองได้ ไม่มีอะไรในโลกนี้นะคะ นอกจากมนุษย์เนี่ยที่จะสร้างบุญบารมีให้กับตัวเองได้ แม้แต่เทวดาเขายังมาขอส่วนบุญกับเราเลย มาขอบุญบารมีกับเราเลยอ่ะ แสดงว่าคนคนนั้นน่ะมีบุญบารมีในตัว แล้วมีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกปักรักษา มาคุ้มครองมาดูแลเรา สิ่งเหล่านี้แสดงว่าตัวคนคนนี้มีบุญบารมี ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ อยู่ที่ตัวเราค่ะ อยู่ที่ตัวเราของผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือเองค่ะ อย่ารอว่าพร้อมเมื่อไหร่ แล้วค่อยสร้างบุญบารมี เมื่อมีโอกาส เมื่อมีจังหวะ ขอให้ลงมือทำ และให้ตั้งใจแล้วให้ตั้งสัจจะ กับสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ ถ้าไม่มั่นใจ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ เขาจะไม่ทำ เขาจะไม่พูด เขาจะไม่ทำเลย จนกว่าตัวเองพร้อม เขาจึงจะทำ แต่ว่าเวลามันหมดลงไป หมดลงไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเวลามันหมดลงไป หมดลงไปเรื่อยๆ แล้วเราว่ารอจังหวะ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ทำล่ะคะ ถ้าเรารอ สิ่งเหล่านี้มันไม่จำเป็นเลยค่ะ อยู่ที่เราค่ะ อยู่ที่เราทั้งหมดเลย อยากจะบอกว่ามันอยู่ที่เราทั้งหมดเลยค่ะ จังหวะและโอกาสชีวิตของเราอ่ะ บางคน ทำเรา ไม่ต้องรออะไรแล้ว ลงมือทำเลยนะคะ จะรอแบบว่าต้อง มีสมาธิมีจิตใจให้พร้อมมีอะไรเนี่ยถึงจะ มีโอกาสก็ทำเลย สิบยี่สิบ นาทีก็ลงมือทำเลย สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันไม่ต้องรอค่ะ เมื่อมีโอกาสลองค่ะ ลองดูนะคะ แล้วเราจะเห็นอะไรอีกเยอะ นะคะ กับผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ เพราะนี่คือความเชื่อความศรัทธาค่ะ ถ้าคลิปนี้ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ